Yo what's up man วันนี้ผมไปผมวันนี้ผมไม่ได้ไปโรงเรียนนะครับ แล้วน้องผม ผมกินข้าวอยู่ แต่ผมกินไปคำหนึ่ง อิ่มอะ นี่นะครับ
พี่เร็ว พี่เร็ว พี่เร็ว
ทำไมมันเผ็ดวะ
พี่เร็ว มีน้องด้วยเลย พี่ยายมีน้องด้วย
กูมีสกสกิตสกูตเตอร์อันเนี้ยอันนี้มันอยู่ไหน
มันอยู่ในรถอ่ะ พี่นะคะ
อย่าดิปากกานี่เมียมึงปวดกูอีหยังอีโดตะ
พี่หนูใส่นี้ไปแล้วอ่ะ ใส่นี้ไปแล้ว
อืมใส่ได้ใส่ได้
ใส่ลองใส่ พี่ขอกินด้วยสิ ขอกินด้วยขอลองชิมเฉยๆ พี่ขอลองชิมด้วย
อืม
ขอลองชิมด้วยสิ
อืมหมูให้พี่เลยหมู
ขอ
อืม
ขอหน่อยนะนะ ขอหน่อยแม่
อืม
ด้วย ขอบคุณอืม เราจะกินหมดไหม
ช ชิ้นยาวเฟย
อันนี้ชิ้นเล็ก
แต่ เปรี้ยว
อันนี้ไม่เปรี้ยวของเด็ก
นี่ก้อนอยู่นี่ก้อนอยู่นี่ ก้อนอยู่นี่เนี่ยตรงนี้
อร่อยมากๆทุกคน พี่นิวอร่อยไหม อร่อยเหรอ อืม เย้ อันนี้ชิ้นเล็ก อืม อร่อย คนเราลอง
ไปกดติดตามที่ช่องใหม่ผมด้วยนะ
ก็ติดตามให้ช่อง น้องด้วยนะ
น้องช่องผมยังไม่มี
ให้หนูกินหมดแล้วอ่ะเนี่ย
ไม่
อืม
อ่ะพี่อิ่มแล้ว
เออเล็ก
อิ่มแล้วพอแล้ว
ๆอืม
พอ
อืมเอาเลยหนูกินให้หมด
พอ เนี่ย เนี่ยถ้าอิ่มแล้วเอาใส่เนี่ย
<laughs>
อาบาลาซีบีดี ซีบีดี ซีบีดี ของเล่นน้อง แกะมันออก
นี่กระจกนะคะ
กระจกบ้านพ่อ
นี่คนน้ำหอมนะคะน้ำหอมเอา
น้ำหอมบ้านพ่อ เครื่องช็อตไฟฟ้าบ้านพ่อ
อันนี้พัดลมนะคะ
นม
พัดลม พัดลม นี่พัดลม
นมบ้านพ่อ กินนมไหม อุ๊ยจามมา
ไปกุ๊กกี้กุ๊กกี้
เฮ้ย
นะคะ
อย่า
นี่พัดลมพัดลมนี่ดู พัดลม
ไอ้จะบดไอ้จะบด
โคตรดังหน้าบอกกอกกอกกอก
ไอ้จะบดไอ้จะบด มานี่สิ
จับจอดีกว่า
มานี่มานี่
เดี๋ยวดีกว่า เดี๋ยวดีกว่า เดี๋ยวจอดีกว่า พี่เร็ว เดี๋ยวจอดีกว่า
จ้า ทำของเล่นผู้พิมพ์พังดีกว่า นี่ของเล่นผู้พิมพ์นะครับ อันนี้ของเล่นน้องผม ผมจะพังมัน
อย่า
ไม่
รองเท้าของพี่ขาเลย
พี่จะทำให้ทุกคนคิดว่า all new ทำพังแต่ว่าพี่จะทำเล่นๆทุกคน อืมอืมอืม มันใช่เรื่องไหม คุย ว่าแล้วเลยก็ไม่ใช่อ๋อเราบอสก็ ไอ้ซีบีดีดบดบแจ๊แต่สเปรย์น้ำหอมไม่ใช้ เฮ้ย
ไม่เก็ก็ไม่ก็ไม่
ฝา ไม่ใช้ ขวดน้ำ ไม่ใช้ อ้า
นี่ บอกพัวกว้ากว้ากองขังคงเลยกองไว้เฟเดียว เราก็ต้องไป ก็
โอ้ my god
โอ้กี้เร็ว
คุณมานี่หน่อย เอาปากเอาหน้ามานี่อ่ะเอาปากอย่างนี้ อืม ไม่ต้องพูด
<laughs>